ดีไหมคนโสดจะไปต่อกับความรักครั้งนี้ได้หรือเปล่าหรือคนที่คบอยู่ณขณะนี้เป็นคนของใจที่ใช่สำหรับเราจริงๆไหมคนที่เข้ามาถัดจากนี้จะเป็นเนื้อคู่เราหรือเปล่าเรามาดูกันได้เลยนะครับนะวันนี้เราจะพูดถึงธาตุดินกันนะครับนะทั้ง3ราศีนะครับได้แก่ราศีพฤษราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรนะครับผมเนาะ มาเลยครับนะวันนี้เราจะดูพื้นฐานดวงกันนะครับว่าดวงความรักของ3ราศีนี้จะเป็นยังไงเขาคนนั้นจะใช่คนของใจไหมนะครับนะเริ่มที่ใบแรกครับผมนะบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับมอบความจริงใจให้กับคุณแบบ 100%ใครเข้ามาหาคุณณขณะนี้ทุ่มเทใจให้เขาได้เลยครับบอกเลยว่าเขาเป็นคนจริงใจสำหรับเรามากๆนะครับนะแต่ติดอย่างหนึ่งครับนะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้สักนิดนึงนะครับอันนี้ต้องทำใจนะครับน่าจะเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์พอสมควรใครเห็นใครก็ต้องการนะครับผมเนาะนะครับต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้นะครับนะอย่างว่าเนาะเขาเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์สักนิดนึงนะครับนะอาจจะไม่ค่อยได้จริงจังเกี่ยวเรื่องความรักมากขนาดนั้นนะครับนะถามว่าเราจะไปต่อเขาได้ไหมไปต่อได้ครับแต่ว่าต้องควบคุมเขาให้ดีนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ดึงดูดเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เข้ามาหาเขาอยู่เรื่อยนะครับไม่ค่อยจริงจังกับเรื่องการงานสักเท่าไหร่ถ้าคาดหวังว่าเขาจะเป็นผู้นำเราพวกนี้ครับผมบอกว่าตัดไปได้เลยนะครับคุณต้องเป็นผู้นำเท่านั้นนะครับนะถึงจะไปตลอดรอดฝั่งนะครับขอบคุณมากๆครับผม